โครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปพ.ประมง ด้วยพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มีความมุ่งหมายเพื่อจัดระเบียบการประมงในประเทศ เพื่อป้องกันมิให้มีการทำการประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพื่อรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำให้อยู่ในภาวะที่เป็นแหล่งอาหารของมนุษยชาติอย่างยั่งยืน และรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมให้ดำรงอยู่ในสภาพที่เหมาะสม ภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อให้การบริหารจัดการด้านการประมงและการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล มีการปกป้องคุ้มครองและให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนประมงพื้นบ้านและชุมชนประมงท้องถิ่น ซึ่งในประเทศไทยมีที่จับสัตว์น้ำที่ต้องควบคุมการทำการประมงให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดทั้งในเขตน่านน้ำภายใน เขตทะเลชายฝั่ง และเขตทะเลนอกชายฝั่ง รวมประมาณ 266,449,613 ไร่ แต่ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่มีจำนวนจำกัดไม่เพียงพอต่อการดูแลทรัพยากรในที่จับสัตว์น้ำอย่างทั่วถึง จึงจำเป็นต้องแสวงหาความร่วมมือจากภาคประชาชน และองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นเข้ามาปฏิบัติงานร่วมกับพนักงานเจ้าหน้าที่ในการควบคุม ตรวจสอบ ป้องกันและปราบปรามการทำการประมง เพื่ออนุรักษ์และบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำให้เกิดผลผลิตสูงสุด และสามารถทำการประมงได้อย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายตามพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติม กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องรวมทั้งมาตรการด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงที่เป็นปัจจุบันให้แก่ผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปพ.ประมง 2. เพื่อเสริมสร้างความรู้ทักษะและดึงศักยภาพของผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่มาใช้ในการปฏิบัติงานการควบคุม ตรวจสอบ ป้องกันและปราบปรามการทำการประมง เพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรประมงอย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อให้การปฏิบัติงานของผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปพ.ประมง เป็นไปตามระเบียบ อยู่ภายใต้การควบคุม และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด 4. เพื่อให้ผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปพ.ประมง ได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ ความคิดเห็น และปัญหาอุปสรรคที่พบเห็นในการปฏิบัติงาน สามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนได้อย่างเหมาะสม ซึ่งประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับมีดังนี้ 1. ผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปพ.ประมง และผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้ด้านกฎหมายตามพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติม กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง และมาตรการด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงที่เป็นปัจจุบัน 2. ผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปพ.ประมง และผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้รับความรู้และประสบการณ์ในการปฏิบัติงานเพิ่มขึ้น 3. ผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปภ.ประมง และพนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมประมงเข้าใจบทบาทหน้าที่ซึ่งกันและกันชัดเจนยิ่งขึ้น และสามารถร่วมปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. สามารถลดจำนวนชาวประมงที่ทำการประมงไม่ชอบด้วยกฎหมาย และประชาชนสามารถบริหารจัดการทรัพยากรประมงในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปภ.ประมง สามารถปฏิบัติงานเป็นไปตามระเบียบ อยู่ภายใต้การควบคุม และเกิดประสิทธิภาพ ในการนี้กองตรวจการประมง จึงจัดโครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ชปภ.ประมง เพื่อฝึกอบรมผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมในพื้นที่ที่ยังขาดแคลน เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานควบคุมตรวจสอบ ป้องกันและปราบปรามการทำการประมงในพื้นที่ รวมทั้งแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความคิดเห็น ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน และพิจารณาหาแนวทางแก้ไขร่วมกันให้ได้แนวทางการปฏิบัติงานที่ถูกต้องเหมาะสมภายใต้ระเบียบและกฎหมาย นำไปสู่การบริหารจัดการทรัพยากรประมงอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป